พร้อมไหมคะ
สวยแล้วนะคะ
<laughs> ฟื้นแล้วค่ะ
อ่ะเอาพูดถึงพี่นัทจ๋าเป็นประเด็นโอ้โหที่พูดถึงมาก
โอ้โห คือตอนแรกนะก็ว่าจะไม่ได้พูดเรื่องนี้บนสื่อของนั้นนะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบมันผิดพลาดอะแล้วก็แต่คิดว่าออกมาพูดดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนที่แบบโดนแบบเราอะแล้วนะก็อยากให้แบบการฉีดหน้ากับหมอกระเป๋าหรือของเถื่อนอะมันควรจบในเจนนัทได้ละ เพราะว่า นัทก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสิ่งที่นัททำไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะมันจะมาเพิ่งออกผลแบบหลังจากเนี้ย ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบ เครียดมาก เพราะว่าหมอก็บอกว่าเฮ้ยเตรียมใจไว้เลยว่าหน้าอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าณวันนั้นน่ะเราต้องเลือกว่า จะไม่ผ่าเพราะกลัวเสียโฉมกับหนองเข้ากระแสเลือดแล้วก็ตุยนึกออกปะก็เลยบอกเฮ้ย งั้นถ้าเสียโฉมก็ยังดีกว่าเสียชีวิต สุดท้ายเข้ารับการผ่าตัดแบบด่วน ตอนนี้ก็อัปเดตนะคะเพิ่งออกงานหลังจากผ่าตัดได้วันนี้วันที่10 คือปากก็ยังแบบ
อ๋อ
เส้นประสาทพูดตรงว่ายังไม่เข้าที่ แต่ว่าขอบคุณทีมแพทย์ที่เขาก็ช่วยเราไว้เนาะเพราะว่าตอนนี้หน้าก็กลับมาได้แบบ 80% ละ
ความรู้สึกตอนนี้คือเราโอเคกับหน้าที่แบบเราไปหมดเลย
คือคนอาจจะเป็นห่วงว่าอุ๊ยหน้าถ้าไม่สวยเหมือนเดิมจะเครียดไหมนะบอกเลยว่าไม่เครียดเลย เพราะณวันนั้นหมอบอกว่าไม่ผ่าก็ตาย คือถ้าสวยน้อยลงหน่อยแต่ไม่ตายอ่ะ มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะสวยสวยนะ
ก็พยายามดูแลตัวเองแบบเยอะมากค่ะหลังผ่า เพราะว่าคนก็แบบเป็นห่วงนะเพราะหน้าตอนแรกที่ออกสื่อมามันแบบหน้าเหมือนหมาโดนผึ้งต่อยอ่ะ <laughs> คือนัดส่องกระจกแล้วก็จำตัวเองไม่ได้นะแบบมีบางครั้งนะก็ร้องไห้นะว่าแบบเพราะการฉีดหน้าโดยที่ไม่คิดเยอะของเราในตอนเด็กอ่ะมันทำให้เรามาจุดนี้ แต่นะก็รู้สึกว่าอย่างน้อยสิ่งที่นะพูดอ่ะมันน่าจะเตือนสติใครหลาย ๆ คนที่อยากจะสวย แต่ว่ายังไม่พร้อมนะก็เลยจะบอกทุกคนนะคะว่า อยากสวยไม่ผิด แต่ต้องพร้อมเพราะถ้าคุณฉีดตอนไม่พร้อมอ่ะคุณจะต้องไปเสียเงินอีกเยอะมาก แล้วนะพูดตรงนะฉีดหน้าหมอกระเป๋านะจำได้เลย 4,000 แถมแก้ม
อ๋อ
วันนั้นจะไปฉีดคางหมอแถมแก้มเราก็บอกอุ๊ยดีใจมากเลยหมอแถมให้ด้วยรสจังเลยอย่างเงี้ยเนี่ยผ่านมา 4,000 วันนั้นทุกวันนี้เสียเงินไปแบบ ไม่รู้กี่ล้านแล้วอะมันก็ยังไม่จบ แม้กระทั่งทุกวันนี้ตอนนี้หมอก็ยังบอกว่าเอาออกได้ไม่ 100% คือมันก็จะอยู่กับนัทไปเรื่อยๆ
เป็นอะไรที่ฉีดเป็นโบท็อกซ์หรือว่าอะไรหรือว่า
ค่ะ สิ่งที่ฉีดเข้าไปเป็นสารเหลวแล้วกันค่ะ เรียกว่าเป็นซิลิโคนเหลวนะคะ แต่ณวันนั้นที่เราฉีดเราก็คิดว่ามันเป็นฟิลเลอร์
อ่า
เพราะว่าเขาก็แบบแกะกล่องให้ดูใดแต่นะจะบอกว่ามันมีหลายแบบมากทั้งฉีดหมอกระเป๋า มันก็โอกาสปลอมก็เยอะอยู่ละ หรือแม้กระทั่งการฉีดกับบางคลินิกก็อาจจะเจอฟิลเลอร์ปลอมก็ได้นะคะดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะ คืออุทาหรณ์จากเรื่องนั้นก็ขอให้แบบคิดเยอะๆก่อนที่จะฉีดอะไรเข้าร่างกาย
คนมันก็เมนว่าแบบเอ้ยพี่นัทก็มีตังค์ทำไมต้องไปฉี อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจ
คือคนไม่เข้าใจเพราะคิดว่ามีก็หาเงินได้ตั้งเยอะทำไมไปฉีดหมอเถื่อน
เออ
มันฉีดตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆแล้ว
มันสะสม
ใช่ค่ะตั้งแต่ประมาณ16 ปีที่แล้วอะค่ะใช่ดังนั้นอยากจะบอกแต่ก็จะบอกคนที่เผลอฉีดไปแล้วด้วยเพราะคน
โอ้โห
inbox เยอะมากว่า เคยฉีดไปแล้วเหมือนกัน <laughs> เคยฉีดหมอกระเป๋าไปแล้วบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะเราทุกคนก็เคยเด็กกันมาก่อน จะบอกว่าถ้าเคยฉีดไปแล้วยังไม่ต้องเครียดมากยังไม่ต้อง panic พยายามดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้มันไปกระแทกเพราะว่าอย่างตัวนั้นเองอะถ่ายงานแล้วมันไปกระแทกโดนหน้าหลังจากนั้นก็คืออักเสบยาวเลยยังไงถ้ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็รักษาตัวให้ดีแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วรีบหาหมอเพราะอย่างนั้นอะถ้าไปหาช้านี้เดียวหมอว่าถ้าหนองเข้ากระแสเลือดก็แก้ไม่ได้แล้วมีเงินกี่สิบล้านก็ยื้อไม่ได้แล้ว
ค่ารักษาเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่ทำกันมาเท่าไหร่ประมาณกี่หลัก
ฉีดคางวันนั้น 4,000 ตอนนี้เกิน3 ล้านแล้วที่นัทพยายามที่จะแบบเอาออกแล้วนะพูดตรงการฉีดหน้าหมอกระเป๋าอะค่ะบางที่นะเอาเงินไปวางนะเขาไม่รับ นอกพี่หมอแบบเท่าไหร่หนูก็จ่ายเขาก็ไม่รับใช่เพราะมันเคสแก้มันไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะทำได้นะบางที่เขาก็ไม่รับด้วยดังนั้นคิดเยอะๆก่อนฉีดจริงๆ
พี่นัทแล้วมันจะมีโอกาส
เข็ดมากเรานัดบอกเลยว่านะจะเป็นใช้พื้นที่สื่อของนัทในการพยายามย้ำเรื่องนี้เลยว่า เวลาจะทำสวยต้องปลอดภัยก่อนนะจะแบบเพราะตอนนั้นเด็กนะยังแนะนำเพื่อนอยู่แล้วมึงหมอกระเป๋าคนนี้ลดมาฉีดเร็วลด ใช่ แล้วแบบตัวนี้คือแบบ เป็นไปได้อะต้องฉีดกับหมอแท้หมอจริงในพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ หลังผ่าตัดมา10 วันตอนนี้พูดตรงๆว่าปากบนยังไม่รู้สึกอะไรเลยคือยังชาอยู่เพราะหมอเขากรีดแบบข้างในทั้งหมดนะคะก็ต้องรออย่างน้อยๆ3 เดือนค่ะใช่
มันมีโอกาสจะกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับ
จริงหมอบอกว่ายังไงเดี๋ยวนะจะพูดได้ปกติเลยค่ะเพราะอันนี้มันก็เหมือนเคสการผ่าตัดแผลในปากมันก็จะมีการแบบกล้ามเนื้อยึดนะคะใช่แต่ว่ารูปหน้าเนี่ยหมอก็พยายามยื้อให้มันออกมาเข้าที่ซึ่งนะก็ happy
ก่อนหน้านี้
คนถามเยอะว่าแบบ
ว่าเยอะมากจน
คือนัทก็พยายามโทษตัวเองครึ่งหนึ่งด้วยว่าตัวเราเองก็อยากไปเองแต่ว่าคงไม่ไปแจ้งความหรือเอาเรื่องฟ้องแต่ว่าอยากจะบอกคนที่ทำอาชีพเนี้ยค่ะว่า อย่าเอาเปรียบคนอื่นเพราะเขาอยากสวยเลยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังจะฉีดของที่มันจริงหรือไม่จริงคุณเป็นหมอจริงหรือไม่จริงดังนั้นมันมีวิธีการหาเงินบนโลกนี้อีกเยอะมากที่มันจะไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นน่ะดังนั้นใครที่เป็นหมอกระเป๋าอยู่เลิกทำเถอะนะคะเลิกทำเถอะจริงๆ
ไม่แต่บางทีผลิตภัณฑ์มันก็ตัวเดียวกับอันนี้ไงหรือว่าเขาแบบซิกแซกหรือยังไง
นะว่ามันก็มันปลอมได้หมดเดี๋ยวนี้ นึกออกปะเพราะว่าทุกอย่างมัน mirror ได้อะแม้กระทั่งโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยมัน mirror ได้หมด
แกะกล่องให้ดูเราก็ยัง
แกะกล่องให้ดูเราก็ยังเช็คไม่ได้นะบางทีมันแม้กระทั่งต้องเช็คไปถึงขั้น QR code ว่าเลขกล่องนั้นกับตัวเข็มมาตรงกันไหม
อ๋อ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 
ถ้าพูดตรงๆตอนนั้นก็พลาดค่ะแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งที่ทำได้ก็คือก็ต้อง move on อะเพราะถ้านั้นนั่งนึกว่าวันนั้นพลาดมันก็จมอยู่กับอดีตตอนนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ใช้เรื่องเราเป็นอุทาหรณ์ละกัน
โอเค
ถามอีกเรื่องแต่งงาน
อ๋อ
สวดแล้วเขาสวดว่า
ค่ะก็โชคดียิ่งลำบากก็ยิ่งทำให้เห็นความรักที่อยู่ข้างๆว่ามันแบบเป็นเจอคนที่ดีมากๆก็เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีปลายปีหน้าค่ะ
อ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ถึงตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมงานถึงไหนแล้ว
เตรียมค่ะเพราะว่างานแต่งนะก็จะค่อนข้างแปลกนิดนึงเพราะว่าจะไม่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลยจะเป็นงานแต่งแบบ sustainable เพราะว่าพี่กายเขาจะซีเรียสเรื่องนี้เขาก็เลยบอกว่างานแต่งเราขอแบบ ยังไงก็ได้นะน้องขอแค่ต้องไม่สร้างขยะเพิ่มมันก็เลยจะยากตรงที่แบบ ชุดเจ้าสาวกูจะทำยังไงวะ คือแบบเราความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากตัดชุดโอเวอร์นายก็ต้องไปนั่งหาว่าเราจะหาชุดมือสองมาทำไงให้มันสวยหรือแบบซุ้มงานแต่งเนี้ยฉันจะใช้ขยะให้มันสวยได้ยังไงก็รอติดตามนะคะน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดี
เพราะว่าวันเกิดเราหมดไปเป็นล้านเลยแหละผมคิดว่างานแต่งเรามันต้องโหแบบพันล้านร้อยล้านเลย
ใช่ ก็เกมพลิกเลยงานแต่งก็อาจจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อาจจะขัดใจเรา แต่ว่า
นะว่าตอนนี้ไม่ขัดใจเลยเพราะว่าความรักมัน happy มันก็เปลี่ยนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เพราะว่าความรัก่แพงกว่างานแต่ง
<laughs> พอเราไม่ได้ตึงอยู่เลยค่ะ
อย่างคนนี้พิสูจน์อะไรให้เราบ้างคะ
เออพี่สกาย
เขาทำอะไรให้
โอ้ยพี่กายนี่วันแรกที่คบกันนี่มีแต่คน anti เยอะมากเนาะแบบแฟนคลับเขาก็อยากให้เราได้คนดีๆอะไรอย่างเงี้ยภาพเขามันเป็นแบบผู้ชายดำแดงสักๆมันก็ดูแบบอาจจะไม่เข้าไทยแต่พอเวลามันพิสูจน์แล้วอะค่ะว่าเขาดูแลเราได้ดูแลครอบครัวเราได้ก็ happy ตอนนี้แฟนคลับคืออินมาก ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาสวยนะตัวไลฟ์สดโอ้โหสวยแล้วจ้าเหมือนเดิมเลยจ้าเออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะรูปหน่อยรูป
สวยอยู่นะ
อุ้ยอย่าสวยอยู่สิสวยสวยสวยเลย
สวยสวยมากเลย
คะ
พี่นัทขอกล้องนี้หน่อยนะคะทางนี้หน่อยนะคะ อีกภาพนะคะ
อ่ะโอเคมาอ่ะต่อลูก
ขอบคุณค่ะพี่นัท
อ่ะพี่ต่อนะลูกนัดอ่ะนัดสวยตาเนื้อซ่องสวยสวยเยี่ยมเยี่ยม
พี่นัทกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่นัทอยู่มองตรงกลาง
ยังเป๊ะอยู่เลยนะแม่
ขอบคุณ